สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวเอฟเฟกที่เรียกได้ว่าเป็นตัวเดียวที่ผมใช้ประจำการ ในการทำคลิปอยู่ณตอนนี้นะครับผม ก็คือ G2 Distortion ของ Pedal Tank ครับ ผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้มันเป็น เวอร์ชันที่เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าก็ใช้มานานนะ เนี่ยผมใช้ตัวนี้จริงๆ ตัวเดียวเลย โอเคครับ อย่างแรกเลยผมต้องบอกอุปกรณ์ที่ผมใช้อัดก่อนนะครับผมใช้ Telecaster ที่ผมใช้ในคลิปทุกๆคลิปของ ช่องนี้อยู่แล้วนะครับผมตัว Tele ตัวนั้นเลยมันเป็น Single Coil 2 ตัว Single Coil ตัว Neck แล้วตัว Bridge นะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้อัดก็คือเป็น Zoom H1n นะครับ ก็คือ Zoom เนี่ยยิงตรงๆไปเลย ยิงตรงๆหน้าตู้ เพราะว่า Zoom H1 เนี่ยผมอยากให้มันได้เสียงที่ออกมาเป็นเหมือนกับว่าเราอยู่ในห้องเราฟังในห้องนะครับผม โอเค มา test ที่เสียง clean ก่อนนะครับ เสียง clean จะเป็นเสียงของ Pick Up ตัว bridge ก่อนนะ ผมจะ test แบบ ปิด gain ทั้งหมดก่อน มันจะเหมือนมันมี gain ขึ้นมานิดนึงนะ ตัวนี้ก็คือผมก็ลองใช้แบบพวกเกี่ยวกับเล่นบลูเล่นแบบฟิวชั่นแจ๊สอะไรพอได้ แต่คือมันไม่ได้หวานเท่าแบบพวก overdrive แท้ๆอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเปิด gain อ่อนๆนะครับ แต่พอถูถ่ายไปได้ โอเค ผมใช้ pick บางๆหน่อยนะครับ จะเล่นแบบสไตล์ funky ให้ฟังก่อนนะ pick up ตัว bridge นะครับ ลองโซโล่ดูครับ โอเค ลองแก๊กกลางนะครับ ปิกอัพ2ตัวผสมกัน ปิกอัพตัวบนครับ ก็คือแบบถ้าปิด gain ต่ำๆเลยเนี่ยพอที่จะเอาไปแบบ เป็น OD แทนได้ไหมผมว่าไม่เหมาะแต่ถ้ามีตัวเดียวเนี่ยก็เล่นได้เพราะผมก็เล่นแบบนี้อยู่คราวนี้ลองมาเป็นสัก 9 โมง นะครับ เป็นปิกอัพตัวบิด แกกบน แก๊กบน โอเคผมขอจะอธิบายเกี่ยวกับ ระยะ 9 โมงก่อน ระยะ 9 โมงเนี่ยเป็นระยะที่ จริงๆแล้วผมจะใช้ 10 โมงซะด้วยซ้ำในการที่แบบ เล่น แจมพวกเพลงที่แจมพวก backing track ที่มันแบบนุ่มๆ soft ๆอะไรประมาณนี้ครับผม เหนียวไหม เหนียวนะครับ ตัวนี้เหนียวนะ พอเที่ยงแล้วเนี่ยมันต้องเป็นแบบพวก ล็อกๆละนิดหนึ่ง เกือบจะล็อกแต่ก็ล็อกไม่สุด คืออันเนี้ยก็คือเหมาะกับโซโล่ เป็นโซโล่แบบพวกเพลงที่มันไม่ได้แรงมากไม่ถึงกับล็อกมาก แต่ด้วย guitar ตัวเนี้ย เปิดที่ตอนเที่ยงแล้ว gain มันได้เท่านี้ด้วยนะครับผม โอเค ลองมาฟังแบบ rhythm นะ โซโล่ครับ นะตัวบิดคือระยะนี้ก็คือเล่นสนุก นะเป็นระยะที่แบบเล่นแจมแจม เจอ backing track แบบพวกแบบ ฟิวชั่นกลางๆเนี่ยสนุกนะผมชอบ ลองดูปิกอัพกลางนะครับ โซโล่ ปิกอัพตัวบนตัว neck นะครับ เหนียวมือครับผม เหนียวมือ gain กำลังดีนะ ส่วนเสียงเนี่ยก็โอเคอยู่แล้วเล่นได้ในราคานี้นะครับผมง่ายๆ คราวนี้ลองผมไปบ่ายสามเลย นะครับบ่ายสามเนี่ยสังเกตจีปิดก่อนปึ๊บ บ่ายสามเนี่ยผมจะเล่น เยอะเกือบที่สุด เพราะว่าจะใช้ในระยะนี้ในการโซโล่เพราะว่าผมจะเล่นแบบร็อก heavy ค่อนข้างเยอะเล่น Dream Theater อะไรพวกนี้ หรือเพลงที่มันมีการปั่นๆในประมาณบ่ายสาม 4 โมง5 โมงประมาณเนี้ย จะใช้ในการบอกพวกโซโล่ ค่อนข้างเยอะนะครับจะลองสัก4 โมงนะ เอาแบบใช้งานจริงให้ดูเลย เป็น rhythm ก่อนละกัน นะครับ ตัว bridge นะครับผมอย่าลืมว่านี่เป็น single coil นะ อ๋อ pick up ตัวกลาง ตัวบนครับ นะ โอเคเป็นไงครับเสียงคร่าวๆนะครับผมไหนเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบ improvise นะครับผมไปเรื่อยๆ สลับแก๊กไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ลองฟังดูอันนี้เป็น setup ที่ผมเล่นปกติผมไม่ชอบที่จะให้ sound มันบาดหูมากแต่เกือบเกือบเกือบแต่ว่าแหลมก็ไม่ใช่จมคือให้มีแหลม ให้รู้สึกว่ามีแหลมพุ่งขึ้นมาแต่ไม่บาดออกมาเนี่ยผมจะปรับ sound ประมาณนี้อันนี้เป็น sound ที่ผมเล่นกับพวก metal นิดนึงนะครับ อย่าเอาอะไรกับการปั่นผมมากเลยนะครับผม นะครับก็ให้ลองสาวนะครับอ่ะสรุปนิดนึงนะครับผมก็ ถ้าเกิด ผมไม่รู้ว่าอย่างล็อตเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะแต่โอเคจะเป็นเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งแหละที่ผมเก็บไว้ใช้เรื่อยๆคิดไม่ออกก็หยิบตัวนี้มาใช้นะครับในอนาคตก็ถ้าเกิดมีเงินก็คงจะซื้อแบบ overdrive ติดตัวไว้ ถามว่าทำไมถึงใช้แค่นี้เพราะว่าผมเล่นอยู่แต่กับบ้านนะครับช่วงนี้แล้วก็ เวลาอัดเสียงเนี่ยก็เราก็ไป ใส่ในโปรแกรมได้ นะ แล้วก็เมื่อก่อนที่เคย test เนี่ยก็คือไปเล่นกลางคืนมาตัวเนี้ยก็ไม่จมโดยเอฟเฟกต์พวกแบบ <laughs> ผมเล่นไม่ เอฟเฟกต์พวกเนี่ย ลักษณะ two bypass พวกเนี่ยมันจะไม่ค่อยจมอยู่ละนะ มีเรื่องเล่านิดนึงก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ Metal Zone แล้วอย่างที่รู้กันว่า Boss Metal Zone ถ้าปรับไม่เป็นเนี่ย เละ วันดีคืนดีผมไปห้องซ้อมห้องหนึ่งเขาก็บอกน้องใช้ Boss Metal Zone เหรอ น้องลองตัวนี้สิ Boss Metal Zone มันจม จริงๆมันไม่จมนะถ้าปรับเป็นอะ Boss อะ ผมก็เลยอ่ะไหนพี่ลองดูตัวนี้ พอหยิบมาเฮ้ย โหไม่จมเลย แล้วก็แบบ พุ่งเหนียวหนึบหนาตอนนั้นไม่เคยเจอเอฟเฟกต์แบบนี้ ก็ตัวนี้แหละครับแต่น่าจะเป็นรุ่นแรกมั้ง เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะ ถ้าคุณเล่นแบบ high gain ตั้งแต่เที่ยงลงมาบ่ายสามเนี่ย มันทำหน้าที่ของตัวมันได้อย่างแบบ ถึงพริกถึงขิงพูดงี้ดีกว่าถ้าลดลงมาพอได้นะครับพอเล่นเหนียวเหนียวหนืดๆได้อยู่ <laughs> อะไรประมาณนี้ได้อยู่ นะครับผม ส่วนไปเล่นกับ humbucking มันจะหนากว่านี้ไหม ใช่ครับ มันจะหนากว่านี้นิดนึงนะครับ ตอนที่ผม test ผมก็ลองเล่นแบบเปิดๆให้ลองฟังเนื้อเสียง ผมแบบเป็นคนที่ฟังเสียงแตก เวลาซื้อเสียงแตกชอบฟังเนื้อเสียงมันเพียวๆนะ แบบเนื้อว่ามันแตกเป็นเม็ดละเอียดขนาดไหน เป็นเม็ดที่เป็นเม็ดก้อนกลมๆ หรือเป็นเม็ดสากๆ หรือเป็นเม็ดแห้งๆนะครับผม มา โอเคครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากติดตามกันไปนานๆนะครับผม กดอะไรก็ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่างได้ที่กดได้นะครับผม แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ